คำใบ้มาเพิ่ม เพจดังแฉ นักร้องแฟนตัวแม่ เมาแอ๋วีนบึ้มกลางบ่อน มีประเด็นร้อนมากระตุกต่อมเผือกให้ขาเมาท์ต้องทำการบ้านอีกแล้วค่ะ หลังเพจจับโป๊ะดารา ปล่อยคำใบ้แซบเกี่ยวกับนักร้องแฟนตัวแม่ เมาแล้วไปวีนกลางบ่อน โดยระบุว่า นักร้องแฟนตัวแม่ แรงสุดๆ แบบสุดๆ ว้ายแรงมากถึงขั้นเอามือทาบอก แล้วร้องกรี๊ดไป7บ้าน8บ้าน ล่าสุดมีนกกระเรียงปีกสีชมพูมารายงานว่า เห็นนักร้องแฟนตัวแม่ ตัวมารดา ไปเมาแอ เมาไม่เท่าไหร่ ไปวินบึ้มในบ่อนค่ะ ใช่ค่ะบ่อนค่ะ ดีนะคะ ที่ลูกน้องของชาวบ่อนไม่ลุมเข้าให้ แฮชแท็กเดียนเองก็หนักใจ แฮชแท็กตัวแม่ตัวมัน แฮชแท็กขนลุกซู่เลย แฮชแท็กจับโป๊ะดารา แฮชแท็กว้ายแรงมาก งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ส่วนบางคนอ่านแล้วก็รู้เลยว่าใคร เพราะคำใบ้มาเต็ม